นี่ดึกดื่นแล้วก็ไม่หยุด ปลูกต้นมงต้นไม้อย่างนั้นเนี่ย เพลินไหมเธอ เพลินมากไหม กลับกรุงเทพไหมเนี่ย กลับกรุงเทพไหมเนี่ย แล้วปลูกต้นไม้ขนาดนี้ ขอปลูกให้มันเหี่ยวทิ้งเฉยๆซื่อๆอืมคำตอบดูไม่ค่อยเปลืองตังค์เท่าไหร่ หึ คำตอบดูไม่ค่อยที่จะเปลืองเงินเท่าไหร่เลย ปลูกให้เต็มหน้าบ้านเลยปะ เหรอให้เป็นป่าไปเหรอเดี๋ยวระวังทาซานมาโหนเล่น ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวขายออนไลน์ได้ปะ
อือฮึ
ขายปะ
นี่ไงอาชีพ
เดี๋ยวเขามาติดต่อซื้อนะ
นี่แหละอาชีพ
เขามาติดต่อถุงมือที่ใช้ปลูกนะ ไม่ได้ติดต่อซื้อต้นไม้นะ ดินหมดแล้ว ทำไง ห้าทุ่มไปหาซื้อดินไหม ห้าทุ่มไปหาซื้อดินไหม
ได้ปะล่ะ
นี่เดี๋ยวไปหาขุดขโมยเอาตามคันนาเขา เดี๋ยวไปหาขุดตามหนองใหญ่อ่ะ อืม วางดี สวนน้อยๆ ของยายแก้น นี่ยังไม่รวมสวนหลังบ้านใช่ไหมเธอ นี่ที่ยังไม่ถึงไร่เธอซื้อต้นไม้มาเกือบสองไร่แล้วนะ คืนนี้นอนกี่โมงอะแม่ คืนนี้นอนกี่โมง แล้วก็ตักบาตรต่อเลยเหรอ
พรุ่งนี้พระ
อ๋อพระไม่มาเลยร่าเริง ไม่ต้องตักบาตร
ตื่น